เนื่องจากว่ามันเป๋นต้นสูง ลุงวัตรก็เลยทอนลงหื้อมันต่ำลงมาแหม หื้อมันต่ำๆ กั๋นเลยก็แล้วกั๋น ก็จะเหลือหน่อมันไว้สักเล็กสักน้อย แล้วก็จะมาเสียบ ปล่อยมันโป่งแล้วก็จะเสียบต๋าน้อยๆ ต่อไป หลังจากนั้นก็จะพันด้วยพลาสติก รอบต๋าทั้งหมดเลย ก็คือสำเร็จไปสองต๋า ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาทำ ลุงวัตรเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมมาตัดแต่งกิ่งมะม่วง ต้นใหญ่ๆ ก็สำหรับก๋านตี้จะเสียบกิ่งหรือว่าเปลี่ยนต๋า ก็เป๋นมะม่วงต้นใหญ่ตี้ลุงวัตรปลูกไว้ในบ้าน ก็มันใหญ่เกินไป แล้วก็มันคลุมในบริเวณบ้าน ลุงวัตรก็จะตัดทอนลงมา แล้วก็จะเสียบต๋าแหมใหม่ กับวิธีก๋านหรือก๋านทำจะเป๋นแบบไหน ลุงวัตรขอเชิญท่านผู้ชม ตัดแต่งกิ่งมะม่วงไปกับลุงวัตรพร้อมๆ กั๋นเลยครับ ก๋านตัดแต่งกิ่งลุงวัตรก็จะตัดทอนลงมาหื้อมันต่ำหมดๆ เลย เอามาทั้งหมดลงทั้งหมด ก็โดยก๋านใจ๊เลื่อยไฟฟ้า มันก็จะพยายามตัดหื้อมันต่ำตี้สุด แล้วเฮาก็จะเสียบต๋าใหม่ เนื่องจากว่ามันเป๋นต้นสูง ลุงวัตรก็เลยทอนลงหื้อมันต่ำลงมาแหม หื้อมันต่ำๆ กั๋นเลยก็แล้วกั๋น ก็จะเหลือหน่อมันไว้สักเล็กสักน้อย แล้วก็จะมาเสียบ ปล่อยมันโป่งแล้วก็จะเสียบต๋าน้อยๆ ต่อไป พูกวันฮือกั๋นว่าจะเสียบหื้อท่านผู้ชมได้ดูกั๋น ไว้น้อยเดียวปอ จากต้นใหญ่ๆ ตะกี้ตี้เฮาหัน มันหลงคาลงมาก็ตัดทอนลงมาละ มันเหลือน้อยเดียว เฮาก็จะเสียบต๋าติดต๋าต่อไป การตัดแต่งกิ่งมะม่วงต้นใหญ่ก็แล้วไปหนึ่งต้น ต้นใหญ่ๆ สำหรับเฮาจะเสียบต๋าใหม่หรือว่าเสียบพันธุ์ใหม่เข้าไป ก็ยังค้างต้นอยู่ แล้วก็ยังค้างต้นใหญ่ๆ อยู่ ว่าก็จะตัดอยู่ ว่าก็จะตัดต้นใหญ่นี่อยู่ เป๋นต้นใหญ่ขนาด ลุงวัตรก็เสียบมาได้ประมาณ 10 กว่าปี๋แล้ว แต่เนื่องจากว่ามีโพรงผึ้งอยู่ปื้นต้นมะม่วง โดยลุงวัตรจะได้ย้ายออกก่อน มาย้ายโพรงผึ้งออกก่อน แล้วเฮาก็จะมาตัดแต่งกิ่ง เมื่อลุงวัตรตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย ลุงวัตรก็เหลือกิ่งน้อยๆ ไว้ แล้วจะไว้สำหรับทาบกิ่งหื้อมัน ทาบแบบติดต๋าใหม่ ก็จะเปลี่ยนพันธุ์หื้อมันใหม่ ว่าตัดลงมาจ๋นต่ำละ เดี๋ยวถ้าอย่างใดลุงวัตรจะเซาะต๋ามาติด ต๋ามะม่วงพันธุ์ใหม่มาติดแหมกำ ก็เป่งหมดตึงสองต้น เมื่อก๋านตัดแต่งกิ่ง หรือว่าตัดต้นของมะม่วงตี้ใหญ่ๆ เรียบร้อย แล้วก็เหลือกิ่งน้อยๆ ไว้ ก็หลายกิ่งอยู่ วันนี้ลุงวัตรก็จะได้เปลี่ยนยอดก่อน ก็คือจะเอานำมะม่วงพันธุ์นึ่งมาติด ตี้ลุงวัตรเหลือไว้ ก็วิธีก๋านติดต๋า หรือว่าเสียบต๋าจะเป๋นอย่างใด ลองมาดูกั๋น ก็ด้วยวิธีของลุงวัตร เกิดเมิน ก๋านเปลี่ยนต๋าหรือว่าก๋านเสียบยอด ก็มีหลายๆ วิธี แต่ว่าสำหรับต้นใหญ่ๆ ลุงวัตรก็จะใจ๊วิธีตี้ว่าเอาเสียบข้างเอา เสียบข้างไป หรือว่าต้นน้อยๆ ตี้มันกิ่งน้อยๆ ลุงวัตรก็จะผ่าใส่ ก็มีหลายๆ วิธี ในการ เสียบยอดหรือว่าติดตามะม่วง สมมติกิ่งนี่ใหญ่ เราก็จะตัดออกเลย ก็จะตัด สำหรับกิ่งน้อยๆ ลุงวัตรก็จะผ่า เราจะผ่า การติดตา ผ่าลงไป เอาตาพันธุ์ที่เราไปนำมา ก็ กำลัง มีตาหลายๆ ตา แล้วก็กำลังจะเต่ง พร้อมที่จะแตกเป็นตาใบ นี่คือตาที่งามๆ กำลังงามๆ มี หลายตาตวย ลุงวัตรก็จะเสียบเข้าไปใน กับวิธีการ จะเสียบแบบผ่าก็คือเขาจะ ทำเหมือนลิ่ม เฉือน ต้นพันธุ์ ทั้งสองข้าง มันเป็นลิ่ม ลุงวัตรก็จะใจ๊มีดในทั่วๆ ไปที่มีขายในท้องตลาด เราก็บ่ต้องใจ๊ว่าใจ๊มีดตี้ ถึงเป็นมีดทาบมะม่วงหรือว่ามีดอะหยังที่ว่ามีราคา นี่ลุงวัตรก็ใจ๊มีดทั่วไปท้องตลาด แต่ไปขอเป็นสแตนเลสแล้วก็คม ก็ใจ๊ได้ละ ก็คือเมื่อเรา ทำเป็นรูปลิ่ม เราก็จะนำไปเสียบตรงบริเวณที่เราผ่าไว้ แล้วเราก็จะพันด้วยพลาสติก สำหรับเสียบตามะม่วงหรือติดตามะม่วงทั่วไปที่มีขายทั่วไป ก็เป็นพลาสติกที่ว่าใจ๊พลาสติกแบบไหนก็ได้ แต่ว่า ที่ว่าใจ๊สำหรับติดตามะม่วงคือมีความเหนียวแล้วก็มีความยืดหยุ่น ก็จะใจ๊ได้ดี ก็จะพันรอบๆ โคนให้แน่นก่อน แล้วก็พันขึ้นมารอบตามะม่วงแล้วก็ ปิด ไว้ บ่หื้อมันโดนอากาศ เราบ่ต้องใจ๊พลาสติกมาคลุมละ ก็คือ แบบนี้ก็ใจ๊ได้เลย สำหรับกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่นี่คือใหญ่เกินไป เราก็จะเฉือน ขึ้นมา แล้วก็ใช้ต๋าตี้มันก่ำลังตุ่มๆ ในก๋านติดเข้าไป ก็สำหรับครั้งนี้เฮาก็จะเฉือนข้างเดียว บ่เฉือนมันเป๋นรูปเหลี่ยมแล้ว แต่คือเฉือนข้างเดียว แล้วเฮาก็จะปะลงไป ไม้ตี เฮาก็จะทาบเข้าไปในรอยตี้เฮาบากไว้ หลังจากนั้นก็จะพันด้วยพลาสติก รอบต๋าทั้งหมดเลย ก็คือสำเร็จไปสองต๋า เอาเลย ลุงวัฒน์ก็จะทำต๋าหลายๆ ติดต๋าไปแหมหลายๆ กิ่ง ตี้เฮาเหลือไว้ ก็สามสี่ต๋าตี้ติดแล้วก็สำเร็จ เพราะว่าต้นนี้เรียบร้อย ลุงวัตรก็เสียบยอดไปแล้ว หลายๆ ต๋า หลายๆ กิ่ง แล้วเฮาก็จะมารอดูกั๋นแหม ว่ามันจะแตกต๋าหรือว่ามันจะโป่งเมื่อใด ก็สำหรับตอใหญ่ๆ ตี้เหลือไว้ก็คงจะหื้อมันแตกต๋า แล้วก็แตกกิ่งออกอ่อนออกมาใหม่ แล้วก็ปี๋หน้าปู้นเฮาคงจะได้ทาบใหม่ ก็มีอยู่สามตอ มันใหญ่เกินไป เฮาก็เสียบได้อยู่ แต่ว่ามันยาก ก็ว่าจะหื้อมันแตกต๋าเอา เฮาจะติดต๋าเอาแบบน้อยๆ แบบนี้มันจะง่ายกว่า ก็ตัวนี้ก็คือเรียบร้อย ก็การตัดแต่งกิ่งมะม่วงต้นใหญ่ๆ แล้วก็เสียบยอดเปลี่ยนต๋า ก็เรียบร้อย เฮาก็จะมารอดูกั๋นว่ามะม่วงจะเจริญเติบโตหรือว่าจะแตกยอดออกมาเมื่อใด ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจะนักจะหลายตี้ติดตามรับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ยังใดเห็นก็ดีก็ขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดหนักครับ